คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่างานที่ต้องดูแลบุตรหลานการเลี้ยงลูกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับหลายๆคนนั้นเนี่ยก็จะมีเทคนิคในการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันออกไปยิ่งคนสมัยก่อนนะครับเขาก็จะมีความเชื่อนะครับเขียนกันเป็นตำราเลยในการดูแลเด็กๆนะครับก็จะเป็นความเชื่อต่างๆซึ่งหลายอย่างก็ได้ผลหลายอย่างก็เป็นสิ่งที่ดีแต่หลายๆอย่างนั้นก็นำพามาซึ่งปัญหาที่ต้องมาคุยกันน้องป้างอย่างกรณีที่น้องป้างเล่าเมื่อสักครู่นี้เอาทองคำไปแช่น้ำแล้วให้เด็กดื่มเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าเนาะ
อย่าง ครับ มันถูกตั้งคำถามเหมือนกันนะครับแค่เราเห็นเนี่ยเรายังรู้สึกสงสัย
ครับ
ยังรู้สึกเอ๊ะเหมือนกันทีนี้พอทีมงานวันใหม่วาไรตี้ของเราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมปรากฏว่าไม่ใช่มีแค่เอาทองคำไปแช่น้ำเหมือนกันนะฮะอันนี้เนี่ยเป็นกรณีล่าสุดที่แชร์กันก็คือเนี่ยเขียนเลยบอกว่าเอาไปแช่ในน้ำใส่ขวดนมด้วยนะ
เนี่ย ไปแช่เลยอ่ะ ครับ
ทองนี่ไม่รู้ไม่ได้ระบุด้วยนะครับว่ากี่บาท
เออ
<laughs> อาจจะ10 บาทหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เอาไปแช่แล้วเอาน้ำเนี่ยให้ทารกดื่มพอไปดูข้อมูลแล้วนอกจากความเชื่อเรื่องนี้แล้วยังมีอีกเยอะเลยนะครับอย่างเช่นบอกว่าถ้าเกิดว่าให้ทารกอายุเพียงแค่6 เดือน
เออ
ไปกินกล้วยบดจะทำให้ติดเชื้อในลำไส้
แต่ตอนเด็กๆเราก็เคยได้ยินมาว่าก็บดกล้วยให้เด็กกิน
นั่นนะสิผมก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคุณแม่ผมก็เลี้ยงมาแบบนี้เหมือนกัน
ได้ เออ
นะอีกความเชื่อหนึ่งเอาปัสสาวะป้ายที่ลิ้นของทารกป้องกันลิ้นเกิดฝ้า นี่ผมเป็นทารกนี่ผมอยากจะพูดบอกคุณพ่อคุณแม่ได้จริงๆเลยนะฮะ
ไม่รู้ว่าแม่เคยใช้วิธีนี้หรือเปล่านะ
อยากจะพูดบอกว่าอย่ามาทำแบบนี้เลยนะครับนอกจากนี้ยังมีความเชื่อบอกว่าเด็กทารกเนี่ยถ้าเกิดว่าเติบโตขึ้นมาปุ๊บให้ดื่มนมกระป๋องไปก่อนเลยเพราะว่านมกระป๋องเนี่ยจะช่วยให้เด็กเนี่ยอ้วนจ้ำม่ำอยู่ท้องอิ่มแล้วก็หลับได้นานขึ้นโอ้โหนี่ความเชื่อมีเยอะมากเลยดังนั้นเดี๋ยววันนี้นอกจากประเด็นเรื่องของเอาทองคำไปแช่น้ำให้เด็กดื่มแล้วเดี๋ยวเราคลายข้อสงสัยประเด็นเหล่านี้ไปพร้อมกันด้วยนะครับร่วมในรายการกับเราช่วงนี้กับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีดาวานิชเศรษฐกุลนะครับหัวหน้างานกุมารเวชกรรมจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับคุณหมอสวัสดีครับ
เออ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
มากันที่เรื่องแรกที่เป็นกระแสอยู่ในสังคมออนไลน์นะฮะแชร์กันนะครับผมก็เพิ่งเห็นจากวันนั้นนั่นแหละนะฮะมีการเอาทองคำไม่ได้บอกว่ากี่บาทนะครับไปแช่น้ำแล้วก็ให้เด็กทารกเนี่ยดื่มจริงๆแล้ววิธีนี้เนี่ยมันทำได้ไหมเพราะว่าจากที่เขาเคลมแล้วเขาบอกไว้เนี่ยคือช่วยให้เด็กนั้นมีผิวที่เปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะคุณหมอฮะ
ครับ ทองคำเนี่ยจริงๆมันเป็นโลหะบริสุทธิ์นะครับที่
ครับ
ความที่มันบริสุทธิ์ของมันอันเนี้ยมันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ ดังนั้นถ้าไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือว่าเด็กทานทองคำที่มันปนอยู่ในอาหาร นะร่างกายดูดซึมไม่ได้ก็ถึงเวลาก็จะขับออกทางอุจจาระ
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอยู่ดี
มันก็จะไม่มีประโยชน์เพราะมันไม่ใช่สารอาหารนะครับไม่ได้ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งเป็นเนื้อทองไม่ได้เป็นอะไรต่างๆ
ครับ อ่า
แต่ในความเป็นจริงก็คือว่าทองที่เกิดมีการแช่น้ำแล้วดื่มไปเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ทองบริสุทธิ์มีโลหะอื่นผสมนะฮะอย่างทองรูปพรรณเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทองบริสุทธิ์อยู่แล้ว
อืม อ่าอ่าอ่า
ไม่งั้นมันขึ้นรูปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ครับ
พอเอาสร้อยต่างหูหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะใส่ลงไปมันได้โลหะอื่นๆนะฮะ
ครับครับ
อย่างเช่นอาจจะได้พวกทองแดงได้พวกตะกั่ว
ตะกั่ว
โอ้โห
พวกนี้เป็นสารพิษทั้งนั้นนะฮะ
อืม เออ
ถ้ารับเข้าไปแล้วลำไส้เด็กมันดูดซึมพวกนี้เข้าไปเนี่ยมันเกิดเป็นพิษกับตับเป็นพิษกับสมองนะฮะ
โอ้นะเพราะว่าทองรูปพรรณอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้คือมันไม่ได้เป็นทอง100%เราจะเห็นนะว่า9
เกิด
97%
ครับ
ครับ
99แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสารอื่นๆเป็นสารประกอบอื่นๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ครับ
คืออย่างถ้าเป็นทองคำอย่างเป็นคนถามทองคำเปลวเนี่ยฮะที่บางทีใส่ในอาหารในขนมขนมทองเอขนมจ่ามงกุฎอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อันนั้นได้ไหมฮะ
ครับ
ถ้าทองกลุ่มนั้นต้องเป็นทองคำเปลวจากทองบริสุทธิ์ด้วยนะฮะ
ทองแท้ๆด้วย
อ่า
ใช่ครับซึ่งก็คงมีมูลค่าก็คงจะทานนิดหน่อยนะฮะกลุ่มนั้นก็ทานเพื่อ
อ่า
เหมือนความสบายใจรู้สึกมันหรูหราหรือสวยงามนะครับแต่
สวยงามด้วย
ครับ
ก็ไม่มีอันตรายแต่ก็ไม่มีประโยชน์ในเชิงสุขภาพ
ครับ อย่างที่คุณหมอตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่นี้ว่าทองคำรูปพรรณเนี่ยมันไม่ได้บริสุทธิ์มีสารอื่นๆด้วยแล้วมันส่งผลต่อร่างกายส่งผลต่อสมอง
ครับ
อืม
พัฒนาการต่างๆมันส่งผลลักษณะแบบไหนหรือว่าทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้างนะครับ
ยกตัวอย่างนะฮะอย่างทองแดงเนี่ยนะครับซึ่งทองแดงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันถูกผสมในส่วนพวกในเหรียญนะฮะเหรียญสลึงเหรียญอะไรก็ตามที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ทองแท้มันเป็นเหล็กกับทองแดงทองแดงนั้นถ้า
อ่า ครับ ครับ
ได้รับเข้าไปนะฮะที่ปนกับน้ำที่ดื่มเข้าไปเนี่ยเกิดเป็นพิษกับระบบประสาทนะฮะ
เอา
สมองทำให้เกิดความไม่เฉลียวฉลาดนะครับบางครั้งถ้าได้รับไปมากอาจจะเกิดความพิการหรืออาการชักได้
ครับ
นะครับ
ก็อันตรายทั้งคู่เลยทั้งทองรูปพรรณเหรียญสลึงเหรียญทองแดงเนี่ยคือก็ไม่ควรเลยใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับอย่าว่าแต่สิ่งที่เราใส่เข้าไปในน้ำให้เด็กบริโภคเนี่ย มันอาจจะมีเชื้อโรคใช่ไหมของเราใส่ต่างหูแล้วเราใส่สร้อยแล้วมันมีเชื้อโรคปะปนเด็กได้รับเชื้อโรคเข้าไปในอันตรายจริงๆเนี่ยเด็กเล็กๆต่ำกว่า6เดือนนะฮะอย่าง
ไม่สะอาด ครับ ครับ
ครับ
ที่ทุกท่านทราบนมมารดาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเลิศที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดแล้วก็เหมาะกับสรีรวิทยาของเด็ก
ครับ
นะครับระบบย่อยอาหารของเด็กเล็กๆยังไม่สามารถจะทานทนกับอาหารที่เป็นของแข็งหรือว่าเป็นเนื้อเป็นอะไรมากนะครับ
อ่า
ต่อเมื่อต้องสัก6เดือนไปแล้วนะครับถึงจะรับได้
ครับ ครับแล้ว 6 เดือนไปแล้วเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณเฉสารพูดว่ามีกล้วยใช่ไหมบดกล้วยน้ำว้า
ความเชื่อเลย
ให้เด็กกินเนี่ยฟักทองต้มไข่แดงบดอะไรอย่างเงี้ยฮะ หลัง6 เดือนไปนี่สามารถให้ได้ยังฮะ
หลัง6เดือนเนี่ยระบบน้ำย่อยนะฮะระบบย่อยอาหารและดูดซึมในลำไส้เนี่ยของเด็กพัฒนาขึ้นก็พอจะรับได้แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ประเด็นที่เจอจริงๆคือบางครั้งอายุแค่ 2-3 เดือนก็ให้ทานกล้วย
ซึ่งเร็วไป
เร็วเกินไปนะฮะบางทีเกิดความเสี่ยงที่ทำให้มันไปอุดตันในลำไส้เพราะการดูดซึมของเด็กยังไม่ดี
อ๋อ
ครับ
ครับ
นะนี่หมายถึงเด็กเล็กๆนะฮะ
ครับ
ครับ
วัยแค่ 2-3 เดือนก็กินกล้วยแล้วอันนี้ไม่ควรนะครับควรจะรอให้เติบโตหน่อยอย่างน้อยก็สัก6เดือนไปแล้วนะครับก็จะปลอดภัยกว่า
อืม อ่า
อีกอย่างหนึ่งถ้าลำพังกินแต่กล้วยในเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีเด็กจะอึดอัดหรือดูเหมือนจะอิ่มหรือท้องอืด
ท้องอืด ครับ
ทำให้แทนที่จะทานนมได้เพียงพอก็ทานได้น้อยลงก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นการขาดสารอาหารได้ไม่ครบถ้วน
อืมอืม
นะครับควรจะรอเวลาให้เหมาะสมให้วัยถึงที่ทานอาหารเสริมได้แล้วค่อยให้ทานจะดีกว่าครับ
ครับ
แสดงว่าความเชื่อเรื่องนี้เป็นความจริงก็คือถ้าทารกเด็กอายุต่ำกว่า6เดือนยังไม่ควรให้กินอย่างอื่นนอกจากนมแม่นมมารดามีความเชื่อเรื่องของการดื่มน้ำฮะบอกว่าให้ทารกดื่มน้ำเยอะๆแล้วจะช่วยป้องกันให้ตัวมันแบบไม่เหลืองเนี่ยจริง
ครับ
ครับ
หรือเปล่าครับคุณหมอฮะ
ครับคือถ้าทารกอายุน้อยๆนะฮะอายุไม่กี่สัปดาห์นะครับ แล้วเด็กมีความเหลืองเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย
ครับ
สารสีเหลืองนั้นถ้ามันมีมากไปมันมีอันตรายกับสมองทำให้เด็กอาจจะมีสมองไม่ฉลาดนะฮะหรือว่ามีความพิการนะครับ สารสีเหลืองนั้นเนี่ย มันจะถูกขับได้ถ้าได้รับแสงนะครับบางทีเราเรียกว่าส่องไฟหรือว่าโฟโต้
ครับ อ่า
หรือบางทีแนะนำว่าเด็กเล็กๆอายุไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ที่เหลืองเนี่ยอาจจะมีการ ให้ถูกแดดอ่อนๆยามเช้าเราต้องการตัวแสงนะฮะแต่ไม่ใช่ต้องการความร้อนงั้นอย่าแดด
อ่า คือแค่แสง
ครับงั้นแดดเปรี้ยงๆร้อนๆเนี่ยไม่ได้นะครับอันนี้เป็นตัวช่วยแล้วมันขับทางปัสสาวะสารสีเหลืองส่วนเกินออกทางปัสสาวะ
ครับ อ๋อ
งั้นการดื่มน้ำบ้างก็คงช่วยได้
ครับ
แต่จริงๆนมมารดาเนี่ย มันมีสารน้ำมีทั้งโปรตีนมีสารอาหาร
ครบอยู่แล้ว
ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับงั้นจริงๆเราอยากแนะนำว่าทานนมแม่อย่างเดียวล้วนๆเนี่ยได้เลยนะครับ
อ่า
แล้วก็เรื่องลิ้นเป็นฝ้าเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่ถามบ่อยนะครับ
ลิ้นเป็นฝ้า
นมมารดาอาจจะทำเองก็ทำให้มีลิ้นเป็นฝ้าได้แต่นั้นเป็นฝ้าตามปกตินะไม่ใช่เชื้อโรคไม่ใช่เชื้อราแต่ถ้าเด็กคนนั้นจำเป็นต้องกินนมอื่นๆเช่นนมชงหรือนมที่เสมือนนมมารดาก็คือนมผงสำหรับทารกโอกาสเป็นฝ้านั้นมีการเป็นฝ้านั้นถ้าจะเป็นจากเชื้อราเนี่ยมันนอกจากจะเป็นฝ้าที่ลิ้นมันจะเป็นที่กระพุ้งแก้มที่เหงือก
ครับ ครับ อ๋อจะไม่ได้เป็นที่ลิ้นอย่างเดียว
แล้ว ครับและเด็กจะมีความรู้สึกเจ็บหรือไม่สบายลิ้นก็กินอะไรต่างๆจะลำบาก
อ่าอ่า ครับ
ครับ
นะครับบางทีจะ ดูดขวดนมหรือจุกนมเนี่ยก็จะทานไม่ค่อยได้งั้นกลุ่มนี้มันคนละอย่างกัน
ครับ คนละอย่างฉะนั้นก็ต้องดูว่าฝ้าที่ขึ้นนั้นเป็นเชื้อราหรือเปล่ามีที่ลิ้นอาจจะเป็นแค่นมที่ชงให้ลูกดื่มและนี่เขามีวิธีแก้เป็นความเชื่อเขาบอกว่าเอาฉี่ป้ายลิ้นทารกเพื่อไม่ให้ลิ้นเป็นฝ้าวิธีนี้ใช้ได้ไหมครับคุณหมอแล้วมันมีวิธีไหนที่จะ
นะครับ ครับ ครับ
กำจัดฝ้าแทนฮะ
ครับ การใช้ปัสสาวะหมายถึงปัสสาวะของเด็กเองเนี่ยนะครับไม่มีข้อมูลรายงานที่เชื่อถือได้ว่าได้ประโยชน์นะครับในทางกลับกันเนี่ยปัสสาวะก็เป็นสิ่งที่รวบรวมของเสียของที่ต้องกำจัดทิ้งจากร่างกายแล้วมันอาจจะมีปนเปื้อนเชื้อโรคได้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
งั้นยิ่งเอามาทาที่ลิ้นของลูกแล้วลูกบริโภคเข้าไป
อืมก็เชื้อโรค
ก็ได้รับเชื้อโรคนะครับได้รับอันตรายดังนั้นวิธีทำความสะอาดลิ้นเนี่ยโดยง่ายที่สุดนะฮะน้ำต้มสุกสะอาดนะฮะมีผ้าก๊อซหรือผ้าสำลีสะอาดที่อ่อนโยนเนี่ยค่อยๆเช็ดหลังจากทานนมปกติ
ครับ
ครับ
ฝ้าพวกนี้เกิดจากทานนมขวดหรือนมชงนั่นเอง
อืม ครับ
นะฮะนมผงที่เสมือนนมมารดาจากนมแม่แท้ๆนะฝ้าพวกนี้เล็กน้อย
ครับ
นะครับไม่มีอันตราย
ครับ
งั้นยิ่งถ้าทานนมแม่ล้วนๆได้ถึง6เดือนเนี่ยจะดีมากเลยนะแทบไม่ต้องทานน้ำอะไรเลย
ครับ
แต่ถ้าทานนมชงนะฮะนมผงนมผสม แล้วมีคราบที่ลิ้นเราดื่มน้ำตามเล็กน้อยก็เพียงพอ
ก็เหมือนมันก็จะล้างคราบเหล่า
ครับ
ครับ
นั้นออกไป
ครับ
กรณีฝ้าที่ลิ้นเนี่ยสามารถใช้แปรงสีฟันอ่อนๆของเด็กได้ไหมครับ
ถูได้ไหมฮะ
ครับคือก็ต้องอ่อนมากๆครับเพราะต้องอย่าลืมว่าถ้าเด็กเล็กๆอายุไม่ถึง6 เดือนเนี่ยเขาบอบบางมากนะครับ
ครับ
บางทีใช้ เขาเรียกผ้าก๊อซบางๆพันนิ้วที่มาล้างมือให้สะอาดด้วยนะคุณแม่แล้วก็ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดเนี่ยก็ช่วยได้
หรือถ้าปล่อยไว้อะฮะมันจะเป็นอะไรไหมครับถ้าเกิดว่าไม่ทำความสะอาดเลย
นะครับ จริงๆลำพังถ้าเป็นคราบขาวๆจากนมมารดาเนี่ย นะครับเวลาเด็กโตขึ้นน้ำลายเขามีมากขึ้นเขาชะล้างได้เองนะครับแล้วน้ำนมแม่เองก็ยังมีสารที่ช่วยกำจัดเชื้อราหรือป้องกันเชื้อโรคได้ด้วยนะครับงั้นที่นมแม่
อ๋อ
อ่า
มีประโยชน์หลายอย่างและเหมาะอย่างยิ่งในเด็กอายุน้อยกว่า6
ครับ
ปี
ครับ
6 เดือนขอโทษ 6 เดือนนะครับ
6 เดือนแล้วถ้าเด็กบางคนที่เขาไม่ได้อยู่กับแม่ของเขาหรือว่าแม่อาจจะไม่มีน้ำนมให้อย่างเงี้ยฮะคุณหมอก็มีความเชื่อบอกว่าให้ดื่มนมกระป๋องแทนเพื่อที่เด็กจะได้จ้ำม่ำอยู่ท้องและอิ่มและหลับได้ยาวนานมากขึ้น
ครับ
อืม
กรณีนี้จำเป็นไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่ไม่มีนมจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีจริงๆไม่มีน้ำนมให้บุตรจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ดื่มนมแทนเนี่ยมันช่วยได้ไหมฮะทดแทนไหมฮะ
ครับ จริงๆนมกระป๋องเนี่ยถ้าหมายถึงนมข้นหวานนะครับซึ่งมีแต่ความหวานมีแป้งและน้ำตาลเยอะแต่มี
ครับ
ครับครับ
โปรตีนหรือสารอื่นที่เป็นประโยชน์กับเด็กทารกน้อยมาก เด็กกลุ่มนี้จะได้บริโภคพวกนี้ก็เหมือนจะได้น้ำตาลมาก
น้ำตาล อืม
ดูมีความอ้วนดูมีความอิ่มแต่จริงๆมีประโยชน์น้อยมากนะฮะแล้วจะกลายเป็นว่าเด็กตัวโตแต่ว่าขาดอาหารขาดโปรตีนขาดเกลือแร่วิตามินที่สำคัญดัง
อ๋อ
ครับ
นั้นเราไม่แนะนำนะฮะให้ใช้นมข้นหวานในการเลี้ยงดูเด็กนะครับไม่ว่าจะอายุ ต่ำกว่า1 ปีลงมาเนี่ยก็ไม่ควรนะครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างกลัวเด็กติดหวานด้วยแทนที่จะไปฝึกทานอาหารเสริมอื่นๆเมื่อถึงวัยเกิน6 เดือนทำให้เขายิ่งไม่กิน
เพราะว่ามันไม่หวาน
ก็เลยยิ่งเพราะมันไม่หวานก็เลยยิ่งเกิดปัญหาซ้ำซ้อนว่าเด็กก็เลย ไม่ได้อาหารอื่นที่ควรจะทานก็เลยขาดสาร
เออ
อ๋อ
อาหารหลายอย่างตามมา
กลายเป็นว่าอ้วนเพราะว่าน้ำตาลจ้ำม่ำเพราะน้ำตาลไม่ได้ซ้อสุขภาพดี
ครับ ครับ แล้วมันก็ลวงตานะฮะลวงให้ผู้ปกครองเข้าใจว่าเด็กอ้วนคือเด็กสมบูรณ์เราเลี้ยงลูกดีเลี้ยงลูกเก่งแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็อาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆไว้เหมือนอิ่มทิพย์ทั้งวันแต่จริงๆเนี่ยพัฒนาการก็จะไม่ดีสติ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ปัญญาก็อาจจะสู้เด็กที่ได้รับสารอาหารครบถ้วนไม่ได้
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆผู้ผลิตเองเขาก็ตระหนักเรื่องนี้นะ
นะครับ
ใช่เขาก็เขียนติดไว้นะ
ถ้าเกิดว่าไปซื้อเขาก็จะเขียนติดไว้เลยว่าห้ามให้เด็กทารกเนี่ยรับประทานหรือว่าดื่มด้วยทีนี้
อืม อืม
ครับ
ถ้าเป็นนมโคทั่วไปเนี่ยได้ไหมฮะคุณหมอหรือว่านมผง
นมผงนมโค
นมผงเนี่ยก็ต้องดูสูตรที่เหมาะสำหรับเด็กวัยนั้นๆนะฮะบาง
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับในสูตรที่เด็กต่ำกว่า6 เดือนก็ใช้สำหรับเด็กต่ำกว่า6 เดือน
ครับ
ต่ำกว่า1 ปีก็ต้องว่าตามนั้น
ครับ
นะครับ ครับยังไงก็ตามย้ำครั้งที่4นะฮะว่าเราสนับสนุนให้ทานนมมารดา
คุณมารดา
ซึ่งแม้ว่าคุณแม่ต้องทำงานนอกบ้าน
ครับ
มันก็มีวิธีการที่จะปั๊มนมเก็บไว้ใช่ไหมฮะ
ปั๊มนมไว้
ครับ
แล้วให้ลูกทยอยมาบริโภคทีหลังหลังจากที่เราอุ่นแล้ว
ครับ
นะครับยกเว้นจำเป็นจริงๆไม่สามารถทำได้
มันไม่มีน้ำนมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถึงพยายามใช้ทางเลือกอื่นเช่นนมผงที่เสมือนนมมารดา
ครับ แต่ถ้ามีนมของคุณแม่ให้ลูกด้วยนมแม่ดีที่สุด
โดยเฉพาะ6 เดือนแรกของชีวิตจริงๆนมมารดาทานได้ถึง1
ครับ
ขวบนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าในช่วง6 เดือนหลังก็คือเกิน6 เดือนมาแล้วเนี่ยต้องทานอาหารเสริมอื่นด้วยจะได้ความครบถ้วน
อืม
ครับ
นะ
ครับยังมีความเชื่ออีกเหมือนกันนะทีมงานของเราไปเจอมาบอกว่าการป้อนยาสมุนไพรให้ทารกรับประทาน เพราะว่ามองเห็นว่ามันน่าจะเป็นการครอบคลุมแบบสารพัดโรค สมุนไพรไทยเนี่ยก็มีหลายชนิดเหมือนกัน ผู้ใหญ่กินบางทีแก้ท้องอืดแก้ลมตีต่างๆ
แล้วก็ดูปลอดภัย
ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยให้ทารกกินได้ จริงๆ สมุนไพรไทยเหล่านี้เนี่ยมันควรให้เด็กรับประทานหรือว่าบริโภคไหมฮะ
คือถ้าเป็นสมุนไพรอย่างที่ผู้ใหญ่ทานรักษาโรคปวดข้อปวดนั่นปวดเนี่ยก
ครับ อ่า
ลุ่มนี้เรากลัวจะมีสารปนเปื้อนหรือยาสเตียรอยด์
ครับ ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้พอได้ไปเด็กจะอ้วนเด็กจะเจริญ
อ๋อ
เพราะสเตียรอยด์อีกแล้ว
อาหาร เพราะสเตียรอยด์นะฮะอันนี้คือกลุ่มหนึ่งซึ่งแน่นอนเราไม่มีใครเห็นด้วยว่าให้ทานอย่างไร
ฮะ
ครับ
ก็ตามอันมีแค่บางกรณีนะฮะในเด็กที่โตหน่อยเช่นพวกดอกกานพลูนะฮะใบพลูดอกกานพลูบางคนเขาบอกว่าสามารถการแพทย์แผนไทยหรือแผนทางเลือกเขามีคำแนะนำบ้างนะครับว่าใช้อันเนี้ยแล้วไปชงนมในกรณีเคสที่กรณีที่ไม่สามารถจะทานนมแม่ได้
ครับ
อย่างไรก็ตาม สารน้ำที่มากเกินไปในเด็กน้อยกว่า6เดือนนั้นเป็นอุปสรรคเพราะว่าเด็กก็จะแทนที่บริโภคนม
ไม่ย่อย ครับ
ที่เพียงพอกลายว่าได้น้ำมากเกินไปก็ทำให้สารอาหารที่ควรได้ครบถ้วนนั้นไม่พองั้นสิ่งนี้ต้องดูเป็นกรณีไปนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ต้องเลือกด้วยว่าสมุนไพรที่เรานำมาให้ลูกกินนั้นเนี่ยจากไหนแล้วมันเหมาะสำหรับเด็กด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ฮะถูกต้องฮะต้องดูความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ดูว่ามันมีประโยชน์จริงไหมเทียบกับว่าสิ่งอื่นๆที่มันมีประโยชน์มากกว่าแล้วลูกไม่ได้บริโภคเพราะลูกไปอิ่มกับสิ่งที่ได้ประโยชน์น้อยไปซะแล้ว
อ่า ครับครับ
ครับ
นะครับ
อยากให้คุณหมอฝากถึงคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมที่ตอนนี้อาจจะต้องดูแลน้องๆเด็กๆเล็กลูกเล็กๆเนี่ยนะครับเรื่องของการรับข้อมูลข่าวสารรวมถึงการหาข้อมูลในการเลี้ยงเด็กนะคือบางอย่างเนี่ย เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะว่าบางบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงลูกหลานๆคุณตาคุณยายแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อของยุคคุณตาคุณยายแต่พอมาในยุคปัจจุบันบางทีเราไปเถียงบางทีก็เถียงไม่ทันเถียงไม่ได้
ครับ ใช่
<laughs> อยากให้คุณหมอแนะนำหน่อยว่ายังไงดีในการทั้งเลี้ยงอาจจะเลี้ยงทั้งคุณตาคุณยายคุณตาคุณยายก็เข้าใจด้วยแล้วก็เป็นการอารมณ์อร่วยทั้งคุณแม่ในยุคใหม่ที่ต้องฟังความเชื่อคุณตาคุณยายแบบไม่ทะเลาะกันนะครับเชิญนะ
ครับคือนอกเหนือจากผู้ปกครองยุคใหม่นะฮะคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องพยายามหาความรู้และไตร่ตรองใช้ วิจารณญาณนะครับ การที่จะต้องมีคนในบ้านช่วยดูแลเด็กหลายคนเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเรารู้ว่าจริงๆข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้แต่ทางผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ได้ปฏิบัตินั้นก็ต้องรู้ว่า บางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้องปรับหรือต้องประยุกต์เข้าหากันนะครับงั้นเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆนะฮะไม่ว่ากรณีที่ว่าน้ำแช่ทองเนี่ยแล้วให้ดื่มเนี่ยนะฮะหลังจากท่านดูข้อมูลต่างๆท่านจะทราบงั้นอย่าเพิ่งด่วน
ครับ
ทำตามเขาหาข้อมูลให้รอบด้านก่อน
ครับ
นะฮะไตร่ตรองให้ดีแล้วจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับแล้วก็สุดท้ายฮะโดยความที่ทุกคนเนี่ยห่วงใยเด็กและเยาวชนนะฮะซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญของชาติเนี่ยขอให้ทุกท่านคิดว่าถ้าสิ่งนี้ผู้ใหญ่เราเองจะกินเรายังเอ๊ะเลยเนี่ย
อืมยังเอ๊ะเลย
เรายังเอ๊ะเรายังปกติเรากินเหรอน้ำแช่สร้อยทองเนี่ยใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะ
เออเอาปัสสาวะมาทาลิ้นอย่างเงี้ย
ใช่ไหมครับหรือ
เออ
เออ
ขนาดถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เรายังรู้สึกไม่สามารถทำได้แล้วเด็กเล็กๆที่ยังบริสุทธิ์อ่อนเยาว์อย่างนั้นเป็นกลุ่มเปราะบางอย่างนั้นเราจะทำหรือนะครับ
ครับ
ครับ
งั้นสิ่งนี้ขอให้ไตร่ตรองและพิจารณาให้ดีแล้วตามข้อมูลข่าวสารให้ดีครับ ก็จะเป็นประโยชน์กับเด็ก และทำให้เด็กของเราสุขภาพดีและปลอดภัยครับ
ละครับวันนี้ก็ได้เคล็ดลับนะครับรวมถึงก็อย่างที่คุณหมอปรีดาได้บอกไว้ว่าถ้าอะไรเราเอ๊ะกับสิ่งนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปใช้กับลูกกับหลานของเรานะครับเช็คดีๆตรวจดีๆซะก่อนนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอปรีดาวานิชเศรษฐกุลมากๆเลยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราไว้มีโอกาสหน้ารายการจะติดต่อกลับไปขอข้อมูลความรู้ใหม่นะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ
สวัสดีครับ